สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูนาเข้าครัวทำเมนูอาหารเย็นนี้แกงส้มนะคะทุกคนค่ะ หนูนาก็จะเป็นแกงส้มใส่ปลากระป๋องนะคะ แล้วหนูนาก็จะใช้รสดีเมนูแกงส้มนะคะ สูตรของหนูนาก็ทำง่ายๆนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้หนูนาก็หั่นหัวไชเท้าแล้วก็ต้มไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ ต้มให้เดือดสักพักนึงก่อนแล้วหนูนาถึงจะเริ่มปรุงรสชาตินะคะ ปรุงรสชาติเสร็จแล้วหนูนาถึง เอาปลากระป๋องเอาอะไรใส่ให้เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนการทำอีกทีนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้หัวไชเท้าของหนูนาก็ต้มมาได้สักพักแล้วหนูนาก็ว่าพอดีแล้วเนาะก็เอาแค่นี้เดี๋ยวหนูนาจะ ใส่กะปินะคะ ทุกคนสูตรของหนูนาคือจะไม่ได้ยึด จะไม่ยึดตายจะไม่สูตรของหนูนาจะไม่ยึดตายตัวกับ รสดี รสดีแกงส้มนะคะ เราจะต้องปรุงเพิ่มนะคะ ถึงใส่ตัวนี้เข้าไปเราก็ต้องปรุงรสชาติเพิ่มนะคะ ทุกคน หนูนาก็จะเอากะปิใส่ไปก่อนเลยค่ะ เพื่อความนัวนะคะ คือพูดง่ายๆว่าหนูนาจะปรุงเพิ่มนะคะ จะไม่ได้ยึด รสชาติที่เครื่องปรุงสำเร็จรูปอย่างเดียวนะคะ เราจะต้องปรุงเพิ่มด้วย เดี๋ยวเราให้กะปิเราละลายก่อนนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะทุกคนหนูนาก็ละลายไว้ก็คือจะเอาข้นๆคือเราจะต้องปรุงรสชาติเพิ่มอยู่แล้วนะคะทุกคน ให้กะปิหนูนาละลายก่อน โอเค กะปิของหนูนาละลายแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็จะมาใส่นี่เลยจ้า หนูนาใส่2ซองนะคะ ทุกครั้งที่หนูนาทำเวลาน้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่เลยทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ จริงๆมันก็ เราไม่ใส่อีกก็ได้แต่เราปรุงเพิ่มเนาะ แซ่บค่ะความแซ่บ เราก็จะปรุงรสชาติเพิ่มนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะต้องปรุงให้ได้รสชาติที่เราพอใจก่อนค่ะทุกคน หนูนาจะปรุงให้ รสชาติคือจะจัดไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาผักใส่แล้วรสชาติยังไงก็ต้องมีการ drop ลงอยู่แล้วนะคะ ทุกคน ยังไงรสชาติก็จะต้อง drop ลงเพราะเวลาเรา ใส่ผักลงไป นี่เลยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเห็นไหม เดือดแล้วเดี๋ยวหนูนาจะเอามะละกอค่ะ ลงไป เดี๋ยวหนูนาจะเอามะละกอลงไป ให้เขาเดือดก่อนนะคะ ทุกคน ให้เขาเดือดก่อนเนาะนี่เดี๋ยวหนูนาจะขออนุญาตปิดฝาก่อนนะคะ ว้าว เดือดแล้วนะคะทุกคนค่ะ หนูนาจะไม่รอให้เนื้อมะละกอของเราแบบเละนะทุกคน คือแค่นี้ก็คือพอแล้วนะคะทุกคนค่ะ หนูนาจะไม่ให้เละ เพราะว่าต้องการกินแบบว่าไม่เละค่ะ มันหัวไชเท้าเราก็อันนี้แหละ โอเค คือเราจะไม่กินจนเละนะ ก็จะประมาณนี้ หนูนาก็จะขออนุญาตเอาปลากระป๋องใส่ก่อนนะคะทุกคนค่ะ หนูนาใส่แบบนี้เลยนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ สองกระป๋องนะคะ อย่างนี้เลย นี่ค่ะ หลังจากใส่ปลากระป๋องไปแล้ว น้ำแกงส้มเราก็จะเป็นสีสวยขึ้นนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวก็จะรอให้เขาเดือดนิดนึง รอให้เดือดนิดนึง พอเดือดแล้วนะคะทุกคนค่ะ หนูนาก็จะใส่ผักกวางตุ้งนะคะ นี่เลย ผักจุกๆ ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวหนูนาเอากวางตุ้งลงไป เดี๋ยวคนให้เข้ากันแป๊บหนึ่ง ก็จะชิมรสชาติอีกครั้งนะคะทุกคนค่ะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ได้ที่หรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ได้ก็จะปรุงเพิ่มนะคะ เดี๋ยวรอให้ผักมันนิดนึง นี่นะคะทุกคนค่ะ แกงส้มของหนูนา สีสันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน น่าทานไหมคะ แกงส้มทำทานเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมมากๆ เลยนะคะ